รถ Honda สามประตูนะครับ ความเย็น ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ สามสิบเจ็ด เนาะ แต่อุณหภูมิใน Google บอกไว้ สามสิบสี่ ในรถตอนนี้ทำความเย็นได้อยู่ แปด องศานะครับ มีปัญหาเรื่องความร้อนระบบแอร์สูง เปิดฝากระโปรงหน่อย อ่ะเปิดฝากระโปรงหน่อย อ่า ความร้อนระบบแอร์สูงเพราะว่ารุ่นนี้ใช้แผงเล็กนะฮะแผงครึ่งเดียว อ่ะ ก็ระบายความร้อนได้ไม่ดีนะครับ นะความร้อนอยู่ตอนนี้อยู่ที่สามร้อย ตีว่าสามร้อยนะฮะสามร้อย อาราดน้ำเลยครับ ก็ลดลง ลดลงนะ คือความเย็นเนี่ยมันมันทำลงมาได้แล้วนะเดินเบา แปดองศาแต่มีปัญหาเรื่อง การระบายความร้อน อุณหภูมิสามสิบสี่องศานะครับขนาดจอดในร่ม ในร้านเนี่ยนะฮะไม่มีแดดนะ ก็ อันนี้แผงมันครึ่งเดียวเนาะรุ่นนี้มันแผงครึ่งเดียว ราดน้ำแล้วก็ลงนะฮะ เดินเบาลงมาได้ เจ็ดจุดแปด นะครับถ้าระบายความร้อนดีในรถก็เย็นดีนะครับ น้ำยาเต็มระบบ พัดลมฝั่งหม้อน้ำก็มอเตอร์ดังนะครับ พัดลมตัวนี้ก็หมุนเบาๆไปหน่อยละ คอมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันให้ใหม่นะครับเปลี่ยนลูกปืนใหม่ เสียงการทำงานก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ สายพานเปลี่ยนใหม่ทั้งสามเส้นนะครับ ความเย็นเดินเบาทำได้ดีนะครับ หกจุดแปด องศา ตอนราดน้ำนะเพราะว่าระบายความร้อนไม่พอนะครับ ในรถเปิดสปีดสามนะครับความเย็นได้ หกจุดสี่ ถือว่าการซ่อมแอร์ครั้งนี้เนี่ยสามารถทำความเย็นได้แต่ติดที่ อุปกรณ์ในระบบ ระบายความร้อนได้ไม่ดีนะครับคือแผงคอนเดนเซอร์ที่มีขนาดเล็กสองพัดลมที่ หมุนเบานะฮะก็ทำให้ความเย็นลงได้ไม่ดีพอราดน้ำแล้วความเย็นก็ลงมาที่ หกจุดแปด นะครับ ก็ ถ้าจะแก้ไขเบื้องต้นก็คือไม่เปลี่ยนแผงก็ต้องใส่พัดลมไฟฟ้าเพิ่มอีกตัวหนึ่ง รอบเดินเบานะครับ ก็ระบบก็ไม่ได้ฉุดกำลังเครื่องยนต์นะครับ ทำงานได้ดีครับ หกจุดห้า นะครับ เดินเบา พัดลมสปีดสาม เช็ครั่วตู้แอร์ Honda นะครับ Civic สามประตู ก็ ตู้แอร์รั่วอย่างรุนแรงนะครับ วันนี้เปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ เปลี่ยน expansion valve ใหม่ นะครับ ตัวนี้เป็นระบบวาล์วสองหาง เช็ครั่วก่อนประกอบนะครับ คันนี้ ล้างระบบด้วยนะฮะ ล้างระบบเปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอม นะครับ ตู้แอร์รับประกันกรณีรั่วซึมนะฮะเนี่ยรั่วซึมในจุดที่ของตู้แอร์รั่วซึมตามข้อต่อที่เรา ขันเนี่ยพวกนี้นะฮะข้อต่อพวกเนี้ยเนี่ย ฉะนั้นหลายครั้งที่เรารื้อตู้ออกมานะฮะบางทีเจอ โอลิงรั่ว เจอโอลิงรั่ว นะครับ แล้วก็บอกลูกค้าไปว่าโอลิงรั่ว นะฮะ จะอยู่ดูไม่อยู่ดูก็แล้วแต่บอกไว้ออกไปเลยว่าโทรไปบอกแล้วโอลิงรั่วตู้ไม่รั่วนะแค่นั้นจบ ไม่ซับซ้อน นะครับ สบายใจได้ นะครับ เอาให้ท่านสบายใจที่สุดอะ แต่บางคนเล่นโทรมาถามเลยที่ร้านเปลี่ยนตู้เท่าไหร่ ผมบอกรื้อออกมายังอะ คุณยังไม่รื้อแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าตู้คุณรั่วหรือโอลิงรั่ว นะฮะ ไม่ได้กวนผมบอกว่าไม่ได้กวน ผมรื้อออกมาก่อน นะรื้อออกมาดูก่อนว่ามันรั่วตู้หรือว่ารั่วโอลิง นะครับ ที่ร้านเราจะทำงานแบบนี้นะครับก็คือเช็คให้เห็นกันก่อนว่ามันรั่วเปลี่ยน รับประกัน รั่วเปลี่ยนรับประกันนะ ตามนี้ นะถ้าถามราคา ก็ ผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงเพราะรื้อออกมาแล้วบางทีตู้มันไม่รั่วล่ะ ถ้าเกิดรื้อออกมาตู้ไม่รั่วโอลิงไม่รั่วมันรั่วจุดอื่นล่ะใช่ไหมครับ นะ ท่านไปจำกัด การทำงานให้ช่าง เขาก็ไม่ขัดใจท่านสักอย่างอย่างเงี้ยนะฮะแต่มาที่นี่เราต้องเอาความจริงคุยกันก่อนนะ ตู้ไม่รั่วนะครับไม่รั่วก็ จะใส่แล้วครับ แนะนำนิดนึงนะครับสำหรับ ช่วงนี้คนที่ตัดสินใจเลือกคอมมือสอง คอมเซียนกง คอมนำเข้าอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นคอมที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะฮะ เวลาจะใส่ ควรจะต้อง เปลี่ยนลูกปืนนะฮะเปลี่ยนลูกปืนซะนะครับเปลี่ยนลูกปืน ก็ถอดเช็คออกมาปาดหน้าเจียจานอะไรสักหน่อยนึง จะได้ไม่เสียเวลานะครับเพราะว่า รถเขา คอมเขาถอดรื้อออกมากองไว้ตั้งกี่ปีนะแล้วเรากำลังไปใช้ลูกปืนมันไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ ข้างในมันก็จะ แข็งแข็งจระบีก็เสื่อมเสื่อมพอท่านเอามาใช้งานได้ไม่กี่เดือนนะ เนี่ยจระบีซินยางพวกนี้มันก็รั่วออกมาก็ทำให้ลูกปืนดัง หน้าคลัตช์ลื่นนะฮะพวกนี้เราต้องมาเจียจานอะไรใหม่ นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดคือการล้างระบบอันนี้ผมให้ดูสีน้ำมัน นะ คือเขาซ่อมเสร็จเนี่ย เขาอาจจะล้างระบบให้สะอาดเรียบร้อย นะฮะแล้วก็เติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไป แต่น้ำมันบางส่วนถ้ามันเป็นน้ำมันดำๆที่ตกค้างภายในแผง แอร์ภายในอะไรเนี่ย บางทีล้างมันจะสะอาดรอบแรกนะรอบแรกมันสะอาดถอดออกมาเรา ล้างทำความสะอาดมันสะอาดจริงนะแต่เวลาใช้งานกันไปสักพักเนี่ยไอ้คราบดำๆที่มันฝังมันก็จะหลุดออกมาแล้วบางทีมันก็ไม่เข้ากับน้ำมันใหม่ เห็นไหมจะมีน้ำมันที่มีตะกอนเนี่ยเพราะเวลาคอมทำงานอ่ะคอมทำงานมันก็จะเป็นแบบเนี้ย ผมให้ดูนิดนึงนะ เห็นไหม ดำ ดำเสร็จ การหล่อลื่นชิ้นส่วนคอมก็ไม่ดีความร้อนคอมสูงคอมก็มีเสียงดัง และที่สำคัญที่สุดก็คือ มันก็พยายามดันออกพอเกิดแรงดันสูงมันก็จะรั่วแล้วก็ทำให้เกิดการซ่อมแอร์หลายรอบ นะฮะหลายรอบ ก็บอกไว้ครับสำหรับคนเลือกใช้คอมมือสองนะฮะก็ควร ให้ช่างตรวจเช็คลูกปืนด้วยนะฮะ นะครับ จะได้ไม่เสียเวลาซ่อมหลายรอบนะครับ การถอดออกมาเช็คเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่า คอลูกปืนเป็นยังไงนะฮะเห็นไหมอันเนี้ยถ้าเราเปลี่ยนลูกปืนช้ากว่านี้นะ คอสึกนะคอสึก เห็นไหมเริ่มสีขาวสีดำเริ่มเริ่มไม่ไม่ค่อยเท่ากันละเนี่ยนะฮะ ถ้าคอสึกก็เรียบร้อย วันนี้เราชิงเปลี่ยนลูกปืนก่อนนะเราตรวจเช็คเจอเราก็แนะนำลูกค้าเปลี่ยนละ นะครับ ก็ตามนี้นะครับแนะนำไว้ครับแนะนำไว้ หลังจากประกอบชุดหน้าคลัตช์เรียบร้อยนะครับ เติมน้ำมันคอม พร้อมประกอบแล้ว เรียบร้อย อ่ะโอเคครับ แผงของรถ Honda นะครับ นะล้างระบบเรียบร้อยเช็ครั่วเรียบร้อยนะฮะไม่รั่ว ล้าง เรียบร้อยก็ใช้งานต่อนะครับ ก็ล้างภายในท่อน้ำยาทุกเส้น นะล้างระบบให้เรียบร้อยนะ ล้างระบบเสร็จตากแดดให้ ก็ พร้อมประกอบครับ ดูความเย็นนะครับ รถ Honda Civic เก้าสิบสอง หลังยกระบบแอร์ใหม่ เดี๋ยวมาดูความเย็นนะครับ แอร์ตัดนะฮะตัดต่อเป็นปกติทุกอย่าง ประกอบงานเรียบร้อยแว็กเติมน้ำยาแอร์ นะฮะเพื่อหา จุดลงตัวที่สุดนะฮะ ตอนนี้ความเย็น ลงมาที่ หกจุดสอง แล้วนะครับ ห้าจุดหก ห้าจุดแปด นะครับ เดี๋ยวดูว่าจะตัดที่เท่าไหร่นะครับ ห้าจุดหนึ่ง ครับ โอเคนะครับตัดที่ ห้าจุดหนึ่ง อันนี้ยกระบบใหม่ทั้งระบบนะฮะ เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ใหม่